ร้านเจาะหูจิวลดาพัทยารับเจาะร่างกายค่ะ เจาะจมูกกันนะคะ ที่ร้านใช้เข็มใหม่กับทุกคนนะคะ แกะเลยจ้า เข็มใหม่จ้า อยากเจาะมาหานะจ๊ะวัยรุ่นเจาะจมูกนะ ยุคนี้ต้องเจาะจมูกนะจ๊ะ ทั้งหญิงทั้งชายสามารถเจาะได้ เจาะแล้วก็สวย เจาะแล้วก็ปังหน้าปังหน้าปังกันมากเลย หล่อๆกันไป น้ำตาไหลกันไป อยากเจาะมาหาได้เลย ตลาดนัดเคหะเทพประสิทธิ์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตลาดนัดคลองถมเนินจำลองวันจันทร์ถึงวันพฤหัส มาเจาะมาสวยมาปังปังกันนะจ๊ะ ปีใหม่แล้วหล่อๆปังปังกัน เจาะแล้วก็ตั้งใจเรียนนะจ๊ะนักเรียนจ๋า ร้องไห้ไหมลูกคนเนี้ย เดี๋ยวฟังสิไม่ร้องคนนี้เจ็บไหมนิดนึงตอนตอนจิ๊บเข้าไปใช่ไหมโอเค ขอบคุณนะคะ ใครอยากเจาะมาหาป้า คนนี้คนเจาะ ขอบคุณค่ะ